ตัวตนกับความรักเหรอ เอาจริงๆเราเป็นคนค่อนข้างเห็นแก่ตัวเองเราก็เลือกตัวตนนะ ถ้าความรักจะเปลี่ยนตัวตนของเราเราก็ไม่เอา เราว่าการที่คนจะรักเราได้ที่เราเป็นอย่างเงี้ยเขาก็ต้อง accept ในสิ่งที่เราเป็นให้ได้มากที่สุดอะ
นี่ยังเชื่อว่าถ้าความรักเราต้องเปลี่ยนตัวเองอะมันไม่ใช่ความรักที่ดีแน่นอน เราจะเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์เราจะเป็นมู่หลาน เราจะเป็นโพคาฮอนทัส เขาต้องรักในแบบที่เราเป็น มันต้องมาแบบนั้นนะ
ข้าวสารคือเป็นสถานที่ที่แบบรู้จักดีมาก มีความสนุกสนานจะเมาแค่ไหนก็ได้ จะเต้นอะไรก็ได้ จะกินอะไรก็ได้
เราชวนมาแบบเป็นเดือนๆนั่ง plan เป็นเดือนๆในสุดท้ายก็ทุกคนก็หลงกลมาข้าวสารจนได้
คนเยอะมากๆที่สำคัญมีหนุ่มไปด้วย คืน
I love ข้าวสารจ้าชอบมากข้าวสาร No please I'm not.
ข้าวสาร คือแบบไม่อยากมานึกออกมา นอกจากเป็น stress แล้วอ่ะ มันยังร้อนมาก
ไม่ชอบการไปเต้นข้างถนนนะไม่ชอบการแบบเต้นเปิดเผยว่าทุกคนมองเราหมดเลย
ก็ตามสไตล์อ่ะเป็นธรรมดาที่สองคนนั้นจะไม่จอย
โอ้ยน่ารำคาญเล่าเข้าปากมันก็ชอบหมดแหละ เนี่ยบ่นไปแค่นั้นแหละ
อืม โอเค สนุก สนุกละ
ก็ด้วยความที่แบบไม่ได้ไปข้าวสารนานมากก็ไม่รู้ว่าเขาต้องไปเริ่มยังไงไปที่ไหนก่อน ก็แบบเสียเวลาเยอะมากนะ เดินไปเดินมาอยู่ในนั้น ก็เหมือนไปจบอยู่ที่ร้านหนึ่งที่แบบอยู่ริมถนนเต้นกันคึกคัก
จริงๆแล้วอ่ะไม่ต้องไปไกลถึงฟูลมูนข้าวสารก็มีร้านร้านหนึ่งที่เปิดเพลงแบบ House Trance ให้ไปโยกโยกได้นึกออกปะไม่ต้องไปไกลขนาดพะงัน
แต่คือที่เซอร์ไพรส์สุดคือแบบเจวอล์กเต้นแรงแล้ว ในระหว่างที่ฉันไปยกเก้าอี้อยู่
คือเราจอยข้าวสารเราเป็นคนพาทุกคนมาเราต้อง entertain ต้องทำตัวสนุกก่อนทุกคนถึงจะเชื่อว่ามันสนุกนึกออกปะ
ในระหว่างที่ทุกคนกำลังแบบเต้นอยู่อะนะฉันก็ร้อนฉันก็พยายามเต้นอะนะก็มองไปแบบอดัมมันดูแบบแปลกๆอะ
ปกติอดัมมันก็จะสนุกเต็มที่ทุกที่ที่ไปอยู่แล้วแบบว่า energy มาเต็มพลังมาเต็ม แต่วันนั้นอดัมมาแล้วก็แบบมีการเซ็งๆน้อยๆนิดนึงก็รู้แล้วแหละว่ามันก็มีปัญหากับกับคนที่มันคุยอยู่อะไรเงี้ยก็เลยสุดท้ายก็คือตัดสินใจถาม
ไหนอดัมเล่าสิ คุณรู้สึกมึงมีเรื่องอึดอัดใจมานาน
เรียกว่าไม่อึดอัดใจหรอกรู้สึกว่าไม่เป็นตัวของตัวเองมาสักพักหนึ่ง
เรารู้สึกดีกับเขาแต่เหมือนเขามีการกระทำบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่า มันไม่น่าจะไปกันรอดแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เราเป็นคนไม่เคย plan อยากทำอะไรคือทำอยากออกไปข้างนอกคือไปแต่คือเขาเป็นคนแบบ well plan เขาว่างเขา plan แล้วว่าเราควรไปไหนนู่นนี่นั่น
แบบไม่จูนกันเสีย
มันมันจะเรียกว่าไม่จูนหรอมันก็เนี่ยพยายามจะแบบเออแบบปรับตัวเข้าหาจูนเข้าหาแต่บางทีเรารู้สึกเราอึดอัดแบบสิ่งที่เขาต้องการก็คือมันต้องแบบปุ๊บปับได้นะเดี๋ยวนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆแล้ว ความรักเราก็อยากมีแต่ความเป็นตัวเองเราก็อยากเป็นมันก็ complicated อะเอาจริงๆแล้วมันซับซ้อน
เวลาที่เขาพูด เขาใช้คำที่ค่อนข้างแบบทำร้ายจิตใจ หยุดเป็นกบในกะลาได้ไหม
ด้วยความที่แบบ ไม่ชอบคนนี้อยู่แล้วด้วยแล้วก็เลยเข้าหูซ้ายทะลุออกขวาอะไรเงี้ยเป็นใครอะมาบอกว่า เราต้องพัฒนามากกว่านี้
มาบอกให้เราขวนขวายนี่ใจร้ายนะบางทีการโดนพูดแบบนี้เหมือนแบบ มันทำให้คนอื่นรู้สึกเสียใจโดยไม่รู้ตัว
เราว่าถ้ามันไม่ได้ก็ แยกย้ายกันปะ
นี่ว่าอดัมเจอแฟนที่ control มาตลอด แล้วมันก็ทำให้แบบอีเหี้ยกูเจอแบบนี้แล้วสิ่งที่กูไม่ชอบสิ่งที่กูไม่ต้องการ
โอ้มีความรู้สึกอย่างนั้นแบบความคิดที่กูแบบกูคิดมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ก็มันเกิดจากตัวมึงนี่มันไม่ได้เกิดจากเขา
กูก็อยากให้เขาฟังในสิ่งที่กูแบบต้องการพูดบ้างอะไรในกูในสิ่งที่กูนำเสนอ
เขาบอกมึงให้มึงไปทำแล้วมึงก็รู้ว่าพอเขาสั่งมึงมึงไม่อยากทำเขาผิดเพราะมึงไม่ได้ผิดเพราะเขาเขาแนะนำเสนอนำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้มึงมึง
ใช่ เออเออกูเข้าใจแล้วกันพอพอก่อนพอก่อนเออ
ตัวเองว่ามึง
กูเข้าใจแล้วกูเข้าใจแล้ว
ไม่ก็กูพูดจริงๆไงก็คือฟังมาตั้งนานแล้วแต่มึงก็รู้ว่าตัวมึงอ่ะ
มึงไม่มีผัว
เฮ้ย น่ากลัวแบบแรงมาก
ก็แรงนะคือแบบ ก็ไม่รู้ว่าเทียน sensitive หรือเปล่าเนกออกไหมกับเรื่องแบบนี้อะไรเงี้ย
มันยากเข้าใจว่ามันยากแหละ
ชน
ไม่ตีกัน หนูกอดกันก่อนสองคนเนี้ยสองคนเนี้ยสองคนเนี้ย
ย่ามันต้องมี halfway สิ
มึงเหรอ
ฉันเข้าใจโอ้ กัดฟานกัดเลือดเลือดกัด
เป็นคนพูดไม่คิดอยู่แล้วแหละก็เลยด่าๆเทียนมาอย่างนั้นด้วยแหละ
แล้วเทียนไปไหนอ่ะ อ๋อ <laughs> เทียนอ้วนอีกแล้วเหรอ
อ้วกเลยเมอร์ไลออนอย่างเอออย่างเงี้ยออกมาเลยค่ะ แต่ว่าแบบเออถึงจะอ้วกขนาดเนี้ยแต่ก็ยังมีบุญนะที่แบบไม่โดนตำรวจเรียกเลนลี่อ่ะปวดฉี่แล้วไปฉี่ข้างสอนอแล้วก็ตำรวจปรับต้องขึ้นไปแบบจ่ายค่าปรับ
อันนี้ตำรวจจับหมอ
สุดท้ายก็แบบทุกคนก็แบบช่วยกันขอร้องอะไรอย่างเงี้ย พี่ตำรวจเขาก็ใจดีบอกว่าเนี่ยไปซื้อน้ำให้นะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะปล่อยตัว
เออแฟนซีเนอะคืนนี้อะไรเงี้ยข้าวสารทำพิษเหมือนกันนะ
ระเนระนาดกันสุดจริงๆเราไปข้าวสาร
วันต่อมาแล้วก็ชวนแบบสกิดสกิดอีกูดมาแบบเฮ้ยกินชาบูกันไหมก็เลยชวนแบบเทียนออกมาเอ้ยเลิกงานแล้วมากินชาบูกันสิอะไรเงี้ยแบบเห็นมันเงาเงาอะไรเงี้ยใช่ไหม
สั่งอะไรไปบ้างอ่ะ
ก็เนื้ออย่างละอันมึงกินเนื้อบ้างมึงกินเนื้อบ้าง
กิน วัวหนึ่งตัวค่ะวา
ก็ relax อะหลังเลิกงานก็เจอเพื่อนคือได้กินอะไรอร่อยๆได้นั่งคุยอะไรที่มันแบบ quality time อะไรเงี้ย มึงวันนี้ก่อนก่อนกูมาเนี่ยกูไปเล่นยิมมาแล้วไปเจอพี่อาร์ตก็คือเขาบอกว่า เอช ไอ วี รักษาได้แล้วเว้ยมึงคนแรก
ไม่คือก่อนหน้านี้มันมีที่แบบ แค่แบบ ไม่ไม่แพร่ใช่ไหมแต่อันนี้คือรักษาได้เลย
รักษาได้แล้วแต่เป็นแค่มีแค่คนเดียวในโลกเท่านั้นแต่ว่าค่าใช้จ่ายคือแบบเป็นล้านเหมือนแบบต้องทำเยอะแยะคือเขาคือเขามาแบบทดลองอะมึง
เธอไม่แบบไม่ได้กลัวแบบเขาเรียกนะไม่ได้กลัว
ไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวโรคนี้ไม่ได้กลัวคนที่เป็นโรคนี้แล้วก็ไม่รู้สึกว่าโรคนี้มาทำลายชีวิตเรามาแบบ
ใช่มันมันแบบเหมือนควบคุมได้ตั้งนานแล้วแต่ว่า
เออ มันควบคุมได้มัน
แค่เธอต้องกินยาตลอดชีวิตแค่นั้นแหละนี่คือนี่คือความยากของมัน
แล้วเดี๋ยวนี้มันมียา PrEP ที่มีทั้งแบบกินก่อนกินหลังถ้ากินก่อนคือป้องกันหรือกินหลังก็คือ กินหลังจากแบบได้รับความเสี่ยงมาแล้วอะไรแค่นั้นอะ
แล้วพี่เจตอนปีใหม่เป็นไงบ้างไปนิวยอร์กมา
ดีมากนิวยอร์กโอ้โห คือกลับมาแล้วกูอยากย้ายไปอยู่เลยอะ
ยังไงเล่ามาสิ
แต่ที่กูไปคือกูไม่ได้ไปแบบปาร์ตี้ปาร์ตี้ปาร์ตี้ไปแบบไปดูใช้ไปไปใช้ชีวิตจริงๆเราเราก็ลองหาเพื่อนแบบ on app อะไรอย่างนี้ดูเว้ยมึงโชคดีที่ฝรั่งมันเป็นแบบ honest มากๆในแอปก็จะเขียนเลยว่าแบบ positive undetectable อะไรเงี้ยซึ่งแบบเอ้ยมันมันดีนะเว้ยก็จะมีคนที่บอกว่า on PEP on PEP ก็คือแบบรู้เลยว่าแบบ on PEP บี บี มันจะมีศัพท์อะไรยากๆที่กูไม่ค่อยเข้าใจอ่ะ
คือบอกตัวตั้งตัวเองให้ให้ชัดเจนหมายความว่าทุกคนยอมรับว่าเขาเป็นอะไร คือมันเป็นอะไรที่ beyond มากมากกว่าที่ที่อยู่ในประเทศไทยปัจจุบันที่แบบเรายังปกปิดกันอยู่อ่ะ
จริงๆแล้วอ่ะการรู้ status ตัวเองมันเป็นเรื่องที่สำคัญนะมันคือจะได้รู้ว่าแบบเราจะต้อง protect ตัวเองยังไงและ protect คนที่เรารักยังไง
ชอบนะชอบที่แบบฝรั่งที่แบบมันกล้ามันกล้าบอกความจริงมันกล้าพูดอย่างเงี้ยเพราะแบบก็บอกคนไปเลยเออบอกไปเลยว่าเนี่ยฉันติด เอช ไอ วี แต่ฉันแบบ undetectable นะฉันแบบกิน PrEP
เราควรทำให้เรื่องนี้มัน
PrEP ตลอด
เปิดเผยแบบ
เรื่องปกติ
เรื่องปกติให้เหมือนเหมือนชีวิตปกติในชีวิตประจำวันเราไปได้เลยอะ
มันต้องมีวันหนึ่งในการที่คนไทยก็จะต้อง open กับความรู้สึกแบบนี้เหมือนกัน open กับ status ตัวเองเหมือนกันว่าแบบว่า you เป็นอะไร กู๊ดหวังมากๆ คิดว่ามันจะต้องเกิดขึ้น
ถ้าเราไปตรวจแล้ว แล้วก็ปรากฏว่าเจอเชื้อไวรัส เอช ไอ วี อย่างเงี้ยก็ไม่ต้องกลัว คือไม่ไม่ต้องตกใจไม่ต้องแบบหดหู่ชีวิตอ่าสิ่งเราต้องทำก็คือหนึ่งก็คือไปคลินิก ไปรับยาต้านไวรัสมาทาน ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวจะไปหาหมอ หรือไม่ต้องกลัวที่ที่จะไปตรวจเลือด
ก็คือในที่สุดวันนี้ก็มาถึงวันที่จะต้องไปส่งเชสก็เลยตัดสินใจว่าโอเค วันนี้เรามาดินเนอร์กันที่ดาดฟ้าคอนโดละกันอะไรเงี้ยสั่งอาหารมากินกัน
Cheers.
So I'm leaving tonight.
Yeah, it's so fast. Like, how long have you stayed this time?
One month.
One month?
A really long time.
It's really long time.
Yeah. I like it when you're with me.
Mm. I like when I'm with you too.
เราก็เห็นแล้วแหละว่าเชสแบบดูเหมือนมีอะไรบางอย่างในใจอะ
But this is your last night. Really last night. Like for real.
Did you book your flight to the U S yet?
สรุปนางก็ถามออกมาจริง ๆ ว่า เออ เทน เมื่อไหร่เทนจะไปอเมริกา
เอาจริงถ้าเป็นเรานะ เราก็อาจจะไปก็ได้นะ ถ้าแบบเจอใครสักคนจริง ๆ แล้วอะ
เราเห็นด้วยมาก ๆ ถ้าเกิดว่าเทนน่ะจะไปอยู่กับเชส เราไปอยู่ตรงนู้นแล้วเพื่อไปหาประสบการณ์ใหม่ ๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะมันก็ยังเสียโอกาสทางส่วนนี้ไป
Like we we try right last time and it couldn't work.
มันยากมากเหมือนกันนะสำหรับใครคนหนึ่งที่จะทิ้งทุกอย่างไปเลย เพื่อที่จะไปเริ่มที่นู่นอะไรอย่างเงี้ย
มันยากมากในความรู้สึกที่แบบก็ยังรักกันอยู่มากๆอ่ะความรักไม่ได้น้อยลงเลย แต่ว่าเป็นที่คนหนึ่งอยากจะเริ่มต้นทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จทำงานอยู่ที่นี่คนหนึ่งประสบความสำเร็จแล้วอยู่ที่นู่นแล้วต้องการแค่คนที่อยู่ข้างๆในเวลาที่แบบเขาเหงาที่สุดหันมาแล้วแบบเราจะเจอคนที่เรารักอยู่ข้างๆ
I think if you if you work hard at it, being a part of L A, then you can do it. I mean, you're a, you have a film degree from a New York film school. You actor, director, like you can do it. I know.
No. And you help me. You did help me.
I try to. I can do more. I should do more.
Thank you.
Mm, yeah. Maybe last year I was too busy focusing on my own self and I should have given you more time. Hopefully you can come to see me soon.
พอเราเห็นสถานการณ์มันไม่ค่อยโอเคแล้ว เราก็เลยหยิบโปสการ์ดขึ้นมา
I have something for you.
What?
ปกติอะเราไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันใช่ไหมนอกจากไลน์แล้วเนี่ย มันก็จะมีอย่างหนึ่งที่เราจะใช้แบบทำให้เราคิดถึงกันนู่นนี่นั่นก็คือโปสการ์ดเนี่ยแหละ
Remember that? Mm. It's like twenty eighteen.
แล้ววันนั้นก็หยิบขึ้นมาอ่านหวังว่าจะให้นางแบบอารมณ์ดีขึ้น ซึ่งมันก็ work แหละ
But because no one here and you never try to swim in this pool ever. So do you wanna try?
พูดตามตรงว่าความรักครั้งเนี้ยมันก็ไม่เหมือนกับครั้งไหนจริงๆอ่ะ คือเรารู้สึกว่ามันพิเศษ แล้วเขาก็ treat ให้เราแบบ เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะกับการที่คนคนหนึงจะมาจริงจังกับเราขนาดเนี้ย
เอาจริงถ้าเป็นเทนเราก็รู้สึกก็ยากนะ ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์แบบเนี้ยเหมือนก็ยังไม่แน่นอนว่าแบบที่สุดแล้วมันต้องเป็นยังไงอ่ะเพราะด้วยความรักที่มันแบบไกลกันสองคนอ่ะแอบคิดว่ามันยากอ่ะ
จริงๆไอการไปส่งกันที่สนามบิน มันเป็นอะไรที่บ่อยมาก แต่ทุกๆครั้งที่มันเกิดขึ้นอ่ะ มันก็มีความรู้สึกแบบวิววิวอ่ะ มันมีความรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เราจะไม่ได้เจอกันอีกสักพักเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
Is it?
เราต้องขอบคุณเขาในหลายเรื่องนะ ขอบคุณเขาที่อดทนเราได้ขนาดนี้ ขอบคุณเขาที่รอเราได้นานขนาดนี้ ขอบคุณเขาที่แบบเป็นคนดีเหลือเกิน ทั้งๆที่บางทีเราก็ไม่ใช่คนดีขนาดนั้นน่ะ ก็อยากจะบอกเชดว่ารอเราหน่อยละกัน แล้วก็ถ้าเราพร้อมเมื่อไหร่อ่ะ เดี๋ยวเราจะรีบบอก
See you. Bye.
อืม Love you.
I'm searching out for something, finding my
คนหนึงอยู่ แอล เอ แล้วคนหนึงอยู่กรุงเทพอ่ะ มันก็เหนื่อยนะ กับการบินไปบินมา คือถ้านับระยะทางจริงๆแล้วที่ไปไปมาๆก็คงจะแบบเป็นล้านกิโลเมตรแล้วมั้ง แต่ว่าทุกครั้งที่เราเห็นเขารอเราอยู่ มันก็คือแบบความสุขทุกครั้งอะ
Be fearless. All we gotta do is be fearless. Fearless.